กัดแบบช้ำเลยครับ
ช้ำเลยเป็นรู
เป็นรู
แต่ที่เนี่ยมันให้ feel เหมือนแบบอยู่บ้านจริงๆอ่ะเหมือนเขาได้ฝึกใช้ชีวิตในบ้านจริงๆ
ครับสวัสดีครับวันนี้โค้ชเชานะครับอยู่กับน้องเจอรี่นะครับแล้วก็คุณเชียร์คุณมุกนะครับน้องเจอรี่อยู่กับโค้ชเชามาแล้ว1เดือนนะครับก็มีปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเขามาตอนอายุเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ 2 เดือนครึ่งได้ค่ะประมาณนี้
ประมาณ 2เดือนครึ่งนะครับตอนนี้ก็3เดือนครึ่งแล้วก็โค้ชเชาก็ช่วยปรับเขานะครับเขามาแบบคอร์สหมาเด็กเดี๋ยวให้คุณเชียร์กับคุณมุกนะครับบ่นถึงปัญหาของน้องให้ฟังดีกว่านะครับว่าปัญหาหลักๆที่มาส่งนะครับคืออะไรครับ
ใช่ งับมืองับมืองับเท้าทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็เรียกไม่ฟังหูบอดมาก
ครับ เรียกไม่ฟังโอ้บอด
ใช่
บ่นได้เลยครับเรื่องกัดมือเนี่ยเขากัดหนักขนาดไหน
ใช่ อุ้ยกัดแบบเป็นรู
เป็นรู
เป็นรู
มือเป็นรูเลยกัดแบบมันมาก
ได้แผลเลยไหมครับ
มีเขียวเขียวอยู่ค่ะ
กัดแบบช้ำเลยครับ
<laughs>
ช้ำเลยแล้ว
เอาช้ำเลย
ก็สายชาร์จก็คือมีอันหนึ่งอะพังไปแล้วสายต่างๆอะไรที่เห็นเป็นสายเอาไปดมๆแล้วงับเลย
แล้วก็กลัวไปกัดสายไฟด้วยครับเพราะว่าชอ่บเข้าไปแบบดมสายไฟแล้วก็ไปนั่งแทะแทะแทะกลัวว่าจะโดนแบบไฟดูด
ใช
เรื่องสายไฟนี่เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับคือเราควรที่จะฝึกให้น้องหมาเนี่ยเลิกแทะสายไฟตั้งแต่เด็กเพราะว่าอันตรายถึงชีวิตได้เลย
ใช่
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องงับมืองับเท้าแล้วก็งับเท้าด้วยถูกไหม
ใช่ใช่งับเท้าด้วย
ใช่ครับ
ความเจ็บนี่ระดับไหนครับ
ความเจ็บเต็ม10ผมให้7เลยแหละ
แบบตอนโดนนี่แบบอู้ปี๊ดเลย
คือทนไม่ไหวแล้วนะฮะวันนี้ผ่านมาแล้ว1เดือนเราก็ได้เจอกันอีกครั้งได้เจอกับน้องเจอรี่อีกครั้งนะครับน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับนอกจากเรื่องงับมืองับเท้าแล้วเนี่ยโค้ชเชาก็ช่วยปรับเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นหมาเด็กก็จะมีตั้งแต่เรื่องเรียกมาหางับมืองับเท้าเข้าออกจากกรงรู้จักการแบบสั่งสามารถสั่งเข้ากรงได้เข้าออกจากกรงได้นะครับแล้วก็คำสั่งพื้นฐานต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยววันนี้เจอเขาและเรื่องงับมืองับเท้าเป็นไงบ้าง
ก็คือยังไม่มีท่าทีที่จะงับหรืออะไรเลยขนาดแบบว่าพยายามล่อนะแต่ก็ไม่งับเลยอ่ะไม่งับเลย
happy ไหมดีใจเลยไหม
ดีใจมากค่ะดีใจ
ก็สบาย
ไม่งับเลยครับเลียอย่างเดียว
มาก ใช
ลองซิลองยั่วให้ทุกคนดูซิเป็นยังไงเป็นยังไง
่ อายา
ไงไงไง
ไม่เลย คือถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คือเห็นอย่างนี้แล้วเงียบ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 แล้วเรียบร้อย
เมื่อก่อนนี่คือแค่ผ่านไปแค่นี้ปึ๊บเอาละวิ่งตามมางับ
แงบแล้ว ใช่
ก็โค้ชเชาช่วยฝึกให้แล้วนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของเห่าด้วย
How
เวลาแบบว่าอยู่ในคอกตัวเดียวอย่างเงี้ยเห่าและเห่าเรียกเห่าแบบอ้าวแบบเร่งเครื่องเลยเห่าเร่งเครื่องเลยใช่
เร่งเครื่องเลย
เอาแบบไม่มีเหตุผล
เห่าแบบเพื่อนบ้านยังบอกว่าโอ้โหเอาเรื่องนะเพื่อนบ้านบอกเอาเรื่องนะ
โค้ชเชารีวิวให้ฟังตอนที่น้องมาอยู่กับโค้ชเชาใหม่ๆเห่าแบบนี้จริงๆครับเห่าแบบหาเหตุผลไม่ได้คือไม่รู้ว่าเห่าอะไรอะเห่าเพราะว่าเรียกเราหรือเปล่าเปล่าเห่าอยู่ตัวคนเดียวเห่าแบบมันมากเหมือนชาวล็อกอะแบบว่าเล่นมันมากแล้วก็เห่า <laughs> ออกมาก็ช่วยฝึกเรื่องการเห่าด้วยวันนี้ได้ยินเสียงเห่าของน้องหรือยัง
ใช่
โอ้
ไม่ได้ยินเลยนะ
ไม่ได้ยินเลยนะ
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยครับ
ตอนแรกก็นึกว่าโค้ชเชาโม้ว่าแบบอุ้ยโม้เปล่าวะไม่ได้เห่าเลยแอบไปถามน้องเมย์แม่บ้านมาว่าเห่าไหมตอนเช้าน้องเมย์บอกไม่เห่าเลยปกติอะเจอรี่จะเห่าเรียกตอนเช้าแบบว่าเฮ้ยฉันหิวเห่าเห่าตื่นได้แล้วพวกแกตื่นได้แล้วทีนี้เมื่อกี้แอบถามน้องเมย์มานะน้องเมย์บอกว่าไม่เห่าไม่เห่าเลยมีแต่หมาตัวใหม่ที่เห่าอย่างนี้ น้องเจอแบบเงียบเรียบร้อยมาก
นิ่งขึ้นเยอะ
ใช
โอ้โหได้ยินอย่างนี้ happy ไหมครับ
happy มาก happy มากค่ะ
เอาละครับแล้วก็เรื่องเรียกมาหาด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่บ่นไปนะฮะก็คือมันไม่ไหวจริงๆนะฮะแบบน้องหมาที่เรียกแล้วไม่มาพอเรียกแล้วไม่มาเนี่ยเสน่ห์เขาลดเสน่ห์น้อยลงแต่ถ้าเกิดน้องหมาเรียกแล้วมาได้โอ้โหน่ารักสุดๆน่ารักกว่าเดิมหลายร้อยเท่าเลยนะครับถามความรู้สึกดีกว่าตอนที่น้องเจอเรียกแล้วมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่
รู้สึกใจฟูครับ
โอ้ ใจฟูมากอะเขาก็จะวิ่งมาแบบน่าเต๊กเต๊กเต๊กแล้วก็ยิ้มมาโอ้โห
ใจฟู
happy ใจฟูมาก
feel เหมือนเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบุคคลสำคัญในสายตาเขาอ่ะแล้วมีเรื่องอะไรอีกนะ
ใช่ อ่า
หลากหลายเรื่องนะครับหลากหลายเรื่องอ่ะเรื่องงับของด้วย
โอ้เนี่ยจะเรื่องของ ขับถ่าย
ขับถ่าย
ตอนแรกก็ยังแบบไม่แม่นบางทีก็อย่างที่เคยบอกไปว่าบางทีก็ปิดระหว่างเล่นเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่หรือว่าอยู่ในคอกเงี้ยข้างๆเลยปิดข้างนอกข้างนอกถาด
นะครับ ตอนนี้น้องขับถ่ายบนถาดเป็นแล้วนะครับแม่นขึ้นเยอะแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถเลี้ยงน้องหมาได้ง่ายมากขึ้นนะครับใช้ชีวิตกับน้องได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับ happy
happy ครับ
happy happy มาก
ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่รู้จักมีปัญหาคล้ายๆกับเราเนี่ยอยากจะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชเชาไหมครับ
อยาก
แนะนำแน่นอนครับ
แน่นอน
อืม
คือ
จะได้รับประสบการณ์แบบเรานะเอ
<laughs> ครับ
ใช่ใช่คือตอนแรกอะแบบจากที่หาข้อมูลมาตอนแรกนะคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่ไหนดีหรือไม่ดีอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ
ครับ
แต่ว่าก็อ่านรีวิวมาเยอะอ่านรีวิวมาเยอะอะไรอย่างงี้ที่อื่นอะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเข้าใจอารมณ์โรงเรียนฝึกแหละก็คือไปฝึกแล้วกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยมันให้
ครับ
feel เหมือนแบบอยู่บ้านจริงๆอะเหมือนเขาได้ฝึกใช้ชีวิตในบ้านจริงๆ
ครับ
ซึ่งแบบว่าโอเคเรา happy มากเรา happy มากว่าลูกเราจะได้อยู่สบายลูกเราจะได้อยู่ในที่ที่แบบสะอาดมีคนดูตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คือหนึ่งแหละก็คือเหตุผลที่เลือกแล้วก็ตอนที่โทรคุยกับครูเดียอย่างเงี้ยเข้าใจเลยว่ารักน้องหมาจริงๆห่วงน้องหมาจริงๆไม่ได้กะแค่แบบว่าเฮ้ยเธอมาเรียนกับฉันสิมาเรียนมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครูเดียจะพูดเสมอว่าให้คำแนะนำตลอดว่าถ้าเกิดว่า1เดือนแล้วแบบดีอ่ะครูเดียสามารถให้น้องกลับได้เลย
อืม อืม
แต่ว่าก็จะพูดอยู่ตลอดว่าก็ต้องดูพัฒนาการน้องด้วยไม่ได้แบบว่าอวดอ้างไม่ได้อวดอ้างว่าเดือนเดียวเป๊ะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเข้าใจพฤติกรรมน้องจริงๆ
อืม ครับ ครับ ครับหลักสูตรจริงๆอ่ะ 2-3 เดือนแต่ถ้าเกิดว่า 1 เดือนเราชอบและเราโอเคกับน้องและพึงพอใจและอนุญาตให้รับกลับได้เอาละครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งคุณเชียร์แล้วก็คุณมุกแล้วก็น้องเจอรี่นะ
เจอรี่จักรจี้หัวใจ
ที่อุตส่าห์ ได้มาอยู่ด้วยกัน 1 เดือนนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะเรียนแบบนี้นะครับอยากจะส่งน้องหมามาฝึกกับโค้ชเชาแบบนี้นะครับก็สามารถทักมาได้ที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับเป็นหนังสือก็มีนะครับเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ก็มีนะครับยังไงแล้วเจอกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้น้องเจอรี่คุณมุกคุณเชียร์ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ